สื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย เนื้อหาภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดย นางสาว Panita Seeyo คุณครูโบเองค่ะ ประจำวันอังคารที่ สิบ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีเช้าวันอังคารที่สดใสนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย หลังจากที่เมื่อวานนะคะ คุณครูก็ได้ทดสอบไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ ในเป็นคลิปการสอนนะคะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ นักเรียนชอบหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบหรือไม่ชอบหรือว่ามีอะไรไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถแจ้งผู้ปกครองได้เลยนะคะ ผู้ปกครองก็จะได้แจ้งส่งผ่านคุณครูทางไลน์เนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเนื้อหาอ่ะต่อจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเราเรียนรู้จักคำนำเรื่องไปแล้วเนาะ ก่อนจะเข้าเรียนต่อนะคะ คุณครูขอทดสอบก่อนนะคะว่า เอ๊ะ เช้านี้ไหนใครเป็นอย่างนี้บ้างเอ่ย กำลังรู้สึกตื่นเต้นกระตือรือร้นพร้อมที่จะเรียนมากๆเลยนะคะ มีไหมคะ อ่า แล้วไหนใครเอ่ยกำลังเป็นแบบนี้อยู่ นั่งหน้าบูดหน้ามุ่ยเลยนะคะ นะคะ อ่า คุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจนะคะ คุณครูก็จะพาเข้าสู่เนื้อหาแล้วเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนต่อจากเมื่อวานนะคะ อ่ะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านเรื่องนะคะ อ่านเรื่องในหนังสือภาษาพาทีของเรา จะอยู่ที่หน้าสามนะคะ อยู่ที่หน้าสามเนาะ ใบโบกใบบัว ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของใบโบกใบบัวแล้วนะคะ ให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมานะคะ เปิดมาที่หน้าสามเลย อ่ะ อ่ะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราเรียน เดี๋ยวคุณครูจะพาสะกดก่อนเนาะ สะกดแล้วก็อ่าน แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม มออามา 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 ดออูดู มา มา มาดู มออามา ดออูดู บอไอใบ บอโอกอโบก มาดูใบโบก มออามา ดออูดู บอไอใบ บออัวบัว มาดูใบบัวอ่ะอันนี้คือเนื้อเรื่องในหน้าที่สามนะคะ เขาจะบอกว่า มา มา มาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัวอ่าก็จะมีเนื้อหาอยู่สามบรรทัดนะคะ นักเรียนสะกดได้จำได้แล้วฝึกอ่านบ่อยๆแล้วนักเรียนก็จะจำได้นะคะอ่ะสำหรับหน้าต่อไปนะคะอ่ะหน้าต่อไปเปิดไปที่หน้าสี่นะคะอ่ะหน้าสี่หน้าสี่กับหน้าห้าจะเป็นเนื้อหาเดียวกันเนาะอ่ะเขาบอกว่ายังไงเดี๋ยวสะกดก่อนเนาะคะอ่ะสะกดเลยนะคะบอไอใบ บอโอกอโบ มออีมี ตออาตา ใบโบกมีตาอ่ะนักเรียนคะเวลาที่เราสะกดอย่าลืมใช้นิ้วชี้ไปทีละตัวนะคะ เหมือนที่ครูใช้เมาส์จิ้มไปทีละตัวนะคะอ่ะเราจะได้รู้ว่าเราพูดตัวไหนแล้วออกเสียงตัวไหนถูกหรือไม่ถูกนะคะ ต่อไป บอไอใบ บออัวบัว มออีมี ตออาตา ใบบัวมีตา ต่อไป บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี ขออาขา ใบโบกมีขา บอไอใบ บออัวบัว มออีมี ขออาขา ใบบัวมีขา ต่อไป บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี หออูหู ใบโบกมีหู บอไอใบ บออัวบัว มออีมี หออูหู ใบบัวมีหู ต่อไปค่ะ บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี หออางอหาง ใบโบกมีหาง บอไอใบ บออัวบัว มออีมี หออางอหาง ใบบัวมีหาง ต่อไปค่ะ บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี งออัวงองวง ใบโบกมีงวง บอไอใบ บออัวบัว มออีมี งออัวงองวง ใบบัวมีงวง ต่อไปนะคะนักเรียนสะกดพร้อมคุณครูเลยนะ บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี งออางา ใบโบกมีงา บอไอใบ บออัวบัว มอไอไมไม่เอกไม่ มออีมี งออางา ใบบัวไม่มีงา อ่า อย่าลืมนะคะ ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงานะคะ หลังจากที่นักเรียนสะกดพร้อมคุณครูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะพาหนูย้อนกลับไปเพื่อฝึกอ่านนะคะ อ่ะ เราจะย้อนกลับไปเพื่อฝึกอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นอ่านออกเสียงเลยนะคะ เราจะไม่สะกดแล้วนะ พร้อมหรือยังคะ อ่า พร้อมแล้ว อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา อ่า โอเค ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งจังเลยนะคะ นักเรียนก็จะเห็นนะคะว่าคำที่เราอ่านนะคะ ก็จะเป็นคำที่มาจาก อ่ะ รู้จักคำนำเรื่องที่เราเรียนไปเมื่อวานเนาะ อ่ะ ก็จะมีคำตามเมื่อวานเลยนะคะ ต่อไป อ่ะ ต่อไปคุณครูก็จะให้งานหนูแล้ว อ่า อ่านคำสั่ง คำสั่งบอกว่า ให้นักเรียนคัดลายมือลงในสมุด สมุดเมื่อวานเลยนะคะ เขียนจากต่อจากหน้าเมื่อวานเลยนะคะ สมุดเล่มเมื่อวานจำได้เนาะ อ่ะ เปิดสมุดขึ้นมา อ่า เนื้อหาที่เราจะเขียนมีทั้งหมด สาม หน้านะคะ สามหน้าจากหน้าที่เราเริ่มเรียนไปเมื่อกี้ อ่ะ ใบโบกใบบัว มามามาดูมาดูใบโบกมาดูใบบัวนะคะอ่ะแล้วก็อีกสองหน้านะคะ ใบโบกมีตาใบบัวมีตาเมื่อกี้ที่เราอ่านนะคะ นี่คืองานที่หนูต้องคัดลายมือลงในสมุดส่งคุณครูวันนี้นะคะ นี่คืองานของวันนี้เนาะ งานของเมื่อวานเราทำไปแล้วแหละ อ่ะ ก็จะอยู่ที่หน้าสาม หน้าสี่ และหน้าห้านะคะ เมื่อหนูเปิดกระดาษมา อย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ เขียนวันที่นั่นเองนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบ เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เขียนให้เรียบร้อย ฟังคุณครูก่อนแล้วค่อยไปทำเนาะ อ่ะ ขึ้นหัวข้อใบโบกใบบัวตามหนังสือเลยนะคะ เมื่อเขียนหัวข้อเสร็จแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นเนาะ จากนั้นก็เริ่มเขียนเลยค่ะ เขียนให้มันเหมือนคุณครูเลยนะ กึ่งกลางเนาะ อ่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างระหว่างคำว่ามาเห็นไหม คุณครูเว้นระยะห่างห้ามเขียนติดกันนะคะ อ่ะ มา มา มาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัว เปิดหน้าต่อไป หนูก็เขียนต่อลงมาด้านล่างเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนต่อลงด้านล่างเลยนะ ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง เมื่อถึงตรงนี้แล้วนักเรียนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ คุณครูมันไม่พอค่ะ อ่า นักเรียนจะชอบถามคุณครูในห้องใช่ไหม คุณครูก็จะบอกนักเรียนว่า เปิดหน้าถัดไป อ่า นักเรียนก็เปิดหน้าถัดไปเลยนะคะ จากนั้นก็เขียนต่อเลยนะคะ อ่ะ ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา เป็นอันจบแล้ว แล้วขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น นี่คือจบของงานวันนี้ โอเคไหมคะ เมื่อเสร็จแล้วดูคลิปเสร็จแล้วก็ไปทำงานนะคะ ทำให้เสร็จตามเวลา พรุ่งนี้แล้วเราจะมาต่อกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อ่า ก็ขอให้ อ่า สดชื่นสดใสตลอดวันนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย